ต้องขออภัยนะครับเอาใหม่ เมื่อกี้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสัญญาณนะครับก็เลย อลองดูลองเอาสัญญาณตัวใหม่เข้ามาเชื่อมดู ว่ามันจะเป็นแบบไหน เป็นเรื่องปกติเลยนะครับสำหรับการ ชมไลฟ์สด ช่วงหลังๆเป็นบ่อย ไม่รู้จะจะโทษอะไรดี ก็ นะก็คงต้องต้องบอกสัญญาณที่ ที่ในห้องตัวเองเนี่ย ที่ในพื้นที่ตัวเองเนี่ยมันไม่ค่อยจะเสถียรเท่าไหร่ต้องขออภัยด้วยนะครับทุกท่านที่เข้ามา โอเค เข้าสู่เรื่องสวอยู่นะครับเมื่อกี้สวที่จะออกมาซักฟอกรัฐบาลสวกลุ่มนั้น ขอถามตรงๆว่าคุณมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจมากน้อยแค่ไหน ถ้าคุณมีความรู้เรื่องเศรษฐกิจคุณแนะนำเรื่องเศรษฐกิจก่อนหน้านี้มีบ้างไหม ท่านอยู่มาเนี่ยหลายปีเนี่ย เกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจท่านมองดู อนาคตว่าเป็นยังไง มีสิทธิ์ที่ประเทศไทยจะขยับไปมากกว่านี้ไหม ซึ่งนายกเศรษฐาเขาก็ทำงานของเขาเต็มที่เข้ามาแล้วทำแบบไม่บ่นไม่อะไร แทบจะไม่ได้หยุดด้วยซ้ำไป มีเวลาก็ทำแต่งานทำแต่งานแล้วก็ ประสานกับต่างประเทศไว้เดินทางไปต่างประเทศเพื่อที่จะ ทำตัวเหมือนเซลแมนที่บอก ดึงการลงทุนเข้ามาดึงใจนักลงทุนดึงใจประเทศต่างๆให้มาสนอกสนใจในประเทศไทย ผมพูดไปแล้วครับการท่องเที่ยว การท่องเที่ยวตอนนี้ คนเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเปรียบเทียบกับปีที่แล้ว ยอดนักท่องเที่ยวเพิ่มสูงขึ้น แล้วก็เงินเม็ดเงินไหลเข้าประเทศมากขึ้น อยากให้ทุกๆคนนะครับ ได้มีเงินมีทองมีเงินเข้ากระเป๋ามากขึ้น ด้วยจากการท่องเที่ยว และก็เกี่ยวกับเรื่องการค้าการลงทุน เกี่ยวกับเรื่องเกษตร ทุกท่านก็คงเห็นนะครับพืชผลทางการเกษตรตอนนี้กำลังทยอยปรับขึ้นราคา เพื่ออะไรครับเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรเป็นฐาน เกษตรกรไม่ว่าจะยางพารามันสำปะหลัง ข้าว ข้าวโพด นะครับ กลุ่มนี้ ชาวบ้านทั่วไปเนี่ยเขาทำงานเกี่ยวกับเรื่องนี้ และทีนี้ทุกๆปีเพื่อจะขึ้น ไม่มีใครสนอกสนใจเกษตรกรแต่รัฐบาลนี้เขาจะวางเกมวางระบบ เพื่อดูแลเกษตรกรให้ดีขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ทางฝ่ายสวจะเป็นมีมุมมองบอกว่าจะซักฟอกรัฐบาลเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจ ซึ่งทั้งมุมมอง ถ้าคุณบอกว่าเศรษฐกิจมันไม่ดี เอาแล้วทำไมไม่ยอมให้ ยอมไม่ใช้เงินดิจิตอล ยังต้อง ขัดยังต้องหาวิธีการที่จะสกัดกั้นยังจะหาวิธีการให้มันถ่วงเวลายาวไปอีก เวลามีราคาของมัน แม้กระทั่งเรื่องที่เราเสียผลประโยชน์ไปมากมายมหาศาล ยกตัวอย่างเช่นรถไฟความเร็วสูงยุคคุณยิ่งลักษณ์ รถไฟความเร็วสูงยุคคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย คุณยิ่งลักษณ์ พยายามที่จะผลักดัน ปี สองพันยี่สิบ พูดง่ายๆว่าเมื่อสี่ปีที่แล้วเราจะมีรถไฟความเร็วสูง ใช้แล้วก็ใช้งบประมาณ สองจุดสอง ล้านล้านเท่านั้นเอง แต่ก็มีพวกถ่วงไว้ ก็ยังว่านะครับ ใช้วิธีการแม้กระทั่ง นโยบายเอ่ยแล้วก็ เรื่องเกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดิน จัดการทำลายเมกะโปรเจกต์ทุกๆตัวที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลที่ไม่ใช่ฝั่งตัวเอง นี่คือขบวนการทำลายประเทศชาติทำลายถ่วงความเจริญ ตั้งแต่ยุคอดีตจนถึงปัจจุบัน เราไม่เริ่มก้าวแรก เราไม่ทำตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเป็นยังไง รถไฟความเร็วสูง สองจุดสอง ล้านล้านไม่สามารถทำได้อีกแล้วเพราะห่วงเวลา ห่วงเวลาที่มันเกิด เกิดความเสียหายให้กับแผ่นดิน พ่อแม่พี่น้อง ลูกหลาน จะเข้าใจเรื่องนี้ไหม คุณจะเข้าใจว่าคุณเสียโอกาส เสียโอกาส ที่จะได้สิ่งดีๆเข้ามาในแผ่นดินตัวเองเสียโอกาสที่จะได้คนดีๆเข้ามาในแผ่นดินของตัวเอง การบริหารคือการแย่งชิงเข้าใจครับ แต่ผมอธิบายไปเลยว่าคนเสื้อแดงเราไม่เป็นแบบนั้น คนเสื้อแดงเกลียดเผด็จการเกลียดการยึดอำนาจแค่ไหนคนเสื้อแดงไม่เคยไปขัดขวาง เราแค่เรียกร้องความยุติธรรม คนเสื้อแดงไม่ขัดขวางความเจริญใดๆทั้งสิ้น ถ้ารัฐบาลแม้กระทั่งรัฐบาลประยุทธ์หรือรัฐบาลอื่นๆที่พวกเราไม่เลือก ถ้าจะทำให้ประชาชน มึงทำเลยครับ ถ้ามึงจะสร้างรถไฟความเร็วสูงมึงทำเลยถ้ามึงจะสร้างสิ่งดีๆให้ประเทศมึงทำเลย ถ้าประชาชนได้ประโยชน์มึงทำเลย ไม่มีแนวคิดไปสกัดเพื่อเล่นเกมการเมืองเหมือนไอ้พวกด้อมส้มปัจจุบันนี้สลิมเฟสสอง ด้อมส้มในปัจจุบัน เอานิสัยเอาสันดานสลิมเฟสสองมาใช้ ขออนุญาตใช้คำว่าสันดานเพราะสลิมเฟสสองชอบคำว่าสันดานได้ แต่ไม่ชอบให้เรียกไอ้หนู เรียกไอ้หนูไม่ได้โกรธ แต่เรียกไอ้สันดานโอ้โหยิ้มขอบคุณครับ อืม ผมไม่มีสอสอสันดานเหมือนพวกด้อมส้ม เออคำนี้เหมาะ และผมบอกกับตัวเองว่าผมจะไม่เลือกสอสอสันดานเหมือนด้อมส้มอีก ต่อไป ไม่ช่วย ไม่สนับสนุนในการทำชั่วทุกกรณี เห็นหรือยังครับ ในปัจจุบันนี้คนไทย กำลังมีมุมมองที่แตกต่าง ผมเข้าใจครับ ผมเข้าใจว่าความต้องการทางการเมืองของแต่ละบุคคล ย่อมเกิดขึ้น ยิ่งคนละฝั่งกับเราเข้าใจ อยากได้นายกคนนั้นอยากได้นายกคนนี้ คนนั้นดีกว่าคนนี้ดีกว่าทุกคนต่างจะมีคนในใจของตัวเองอยู่แล้ว เป็นกองเชียร์ แต่อย่าลืมสิครับ ชอบหรือไม่ชอบอย่างไร อย่าลืมอุดมการณ์ที่ ช่วยเหลือ คนในส่วนรวม อุดมการณ์นั้นก็คือ อุดมการณ์ที่ทำเพื่อคนส่วนรวมได้ประโยชน์ทำไป ไม่เล่นเกมการเมืองน้ำเน่า หลายคนอยู่มาหลายปีบางคนอายุสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบผมเชื่อว่าเคยเห็นเกมการเมืองน้ำเน่ามาตั้งแต่หลายยุคหลายสมัย ผมเหลือเชื่อคนที่อ้างว่าตัวเองคือคนรุ่นใหม่ตอนปัจจุบันนี้ คือพวกด้อมส้มทั้งหลายแหล่อ้างว่าตัวเองคือคนรุ่นใหม่ คือสิ่งดีๆแต่เล่นเกมการเมืองน้ำเน่า เล่นเกมปลุกปั่นใส่ร้าย เล่นเกม อุบาทชาติชั่ว ไม่ต่างจากสลิมในอดีต ก็ยังว่าล่ะครับ เมื่อน้ำเสียไหลรวมน้ำดีเป็นน้ำอะไรครับ ก็เป็นน้ำเสีย จะมาว่าแต่คนอื่น รวมสามปงสามปอสามปอแล้วไงสามปอมีอะไรอ่ะ สามปอทุกวันนี้มีอะไรอ่ะ ไม่รู้ไม่รู้ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ แต่มึงรวมกับน้ำเสียที่มึงด่าเขามาตลอด คนเสื้อแดงที่เรียกร้องเรื่องเก้าสิบเก้าศพคุณจะรู้ไหมอ่ะ ว่าด้อมส้มที่แอบอ้างนั้นก็ไปรวมกับสลิมเฟสหนึ่งที่เป็นคนสั่งการ เข้าใจไหม ไอเราเนี่ย เราเป็นนักต่อสู้ เราเป็นนักต่อสู้มายาวนานผมเกลียดประยุทธ์ไม่เกลียด ผมเกลียดตั้งแต่ยุคยึดอำนาจคุณทักษิณไหมผมเกลียดเหมือนกัน แต่คนเสื้อแดงที่เรียกร้องประชาธิปไตยคนเสื้อแดงที่เรียกร้องความถูกต้อง ไม่เคยมีใครที่อยากจะสกัดกั้นเพื่ออยากได้แค่อำนาจ ไม่ใช่คนหิวไม่ใช่คนโหยหาอำนาจ ไม่ไปสกัดกั้นทุกเรื่องที่มันเกิดขึ้นไม่แบบว่า ถ้ากูไม่ทำมึงอย่าทำ กูทำถึงดีที่สุดมึงทำไม่ดี อะไรทำนองนี้ บ้าหรือเปล่าครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในสังคมไทย ใครจะเริ่มใครจะสร้างใครจะทำดีหมด เห็นด้อมส้มตอนนี้ถล่มไม่เอาแลนบิดกูจะเอาแลนสไลด์ ไอ้ฮา แลนบิดเขาพูดกันมาเป็นสิบยี่สิบปี เขามองดูแล้วว่ามันเป็นผลประโยชน์ไม่เอาสนามบินเหรอ กลัวแต่ละพื้นที่ได้ดี ไม่เอาทุกโครงการ ไม่เอาเงินดิจิตอลเพราะมันของเพื่อไทย ไม่ยอมไม่ทำใดๆทั้งสิ้น ที่เกี่ยวกับการใช้งบประมาณแผ่นดิน เล่นอย่างนี้ จะบอกให้ เขาเรียกว่าเกมถ่วงความเจริญที่มันจะมีผลย้อนกลับไปหาตัวเองครับ คุณเชื่อหรือไม่ เมื่อด้อมส้มเน้นวิธีการสกัดกั้นไม่ให้ใครบริหารราชการแผ่นดิน ยกเว้นกูดีที่สุด เหมือนธนาธรบอก ถ้าในปีเจ็ดสิบ พรรคก้าวไกลตั้งรัฐบาลได้ พรรคก้าวไกลจะเป็นรัฐบาลที่ดีที่สุด เฮ้ย มึงเอาอะไรมาวัดอ่ะ นี่บอกนะว่าปิ่นโต เอาอะไรมาวัดอ่ะ สถาปนาตัวเองว่าถ้าอนาคต ได้ตั้งรัฐบาลได้จะเป็นรัฐบาลที่ดีที่สุด ผมก็มานั่งคิด อะไรวะ เอาตรรกะใดมามาคิดมาพูด มันเอาความคิดแบบไหนมาแบบมาบอกคนอื่นๆเขาว่า เฮ้ยถ้าได้กูนะ มันจะเยี่ยมยอดเลยวะ ความแนวความคิดกูนี่สุดยอด มึงไม่เลือกกูมึงเลวนะ มึงมึงไม่ให้โอกาสกูนี่มึงชั่วมากเลยนะคนไทย คนไทยที่มึงไม่ไม่ยอมให้โอกาสด้อมส้มได้มาเป็นรัฐบาลคนไทยมึงชั่วนะ มึงทำอะไรก็ไม่ดีนะคนไทย เพราะว่า ประเทศนี้ต้องการให้ก้าวไกลเป็นรัฐบาลเท่านั้น เพราะถ้าเป็นรัฐบาลปุ๊บคนไทยจะลืมตาอ้าปากได้ จะเจริญรุ่งเรืองเทียบ นานาชาติที่เขาแบบเติบโตมาก่อนเรา มันยิ่งกว่าลัทธิ มันยิ่งกว่าลัทธิอีกนะครับแนวความคิดที่สุดโต่งเกินไป แล้วอยากจะเปลี่ยนแปลงโน่นเปลี่ยนแปลงนั่นมึงเปลี่ยนสันดานมึงก่อนดีไหมพี่น้อง ขอสุดปังหน่อย อยากจะเปลี่ยน อยากแก้หนึ่งหนึ่งสอง อยากจะเปลี่ยนระบอบ ไม่รู้ว่าระบอบอะไร ระบอบเศรษฐาที่ก็มา ไม่นานมานี้ยังระบอบทักษิณอยู่เลย ยังโจมตีทักษิณออกหน้าออกตามึงจะหยุดเพราะมึงโจมตีทักษิณนี่แหละ รู้ไหม รู้ความลับอยู่ใช่ไหม ความลับที่บอกว่าทำไม ตอนนั้นที่อ้างว่าประชาธิปัตย์ ทำไม คะแนนนิยมตกต่ำลงหวบหวบ เพราะอะไร เพราะโจมตีทักษิณไง เอะอะไรก็โยนความผิดให้ทักษิณ ตอนนี้ผมดูสสแต่ละคนในพรรคก้าวไกลนะ ผมผมไม่ไม่คิดว่าเป็นสสก้าวไกลนะครับ คิดว่าพวกกปปสบ้าง พวกพันธมิตรบ้าง หรือแม้กระทั่งผมคิดว่า สาขาสองของแมงสาบหรือเปล่า มันเห็นชัดเลย แม้กระทั่งว่าไปท้วงแม้กระทั่งเรื่องคุณทักษิณจะไปเดินตลาด อ้างไม่เท่าเทียม มันกินยาผิดซองหรือเปล่า รู้ไหมครับว่า เก้าร้อยกว่าคนที่ออกมาพร้อมคุณทักษิณนั้นเขาไปเดินตลาดกันได้กี่คนแล้ว มึงไปตามเขาไหม มึงไปติดตามพฤติกรรมของแต่ละบุคคลที่เขาออกจากเรือนจำไป เก้าร้อยกว่าคน มึงจะไปเห่าอะไรกันทักษิณ เขาจะไปเดินตลาด ผิดอะไร มึงยังใช้ชีวิตของมึงได้เลย มึงไปก้าวก่ายชีวิตของทักษิณเขา มึงไปก้าวล่วงชีวิตส่วนตัวของเขา มึงไปเอารัดเอาเปรียบอะไรเขาขนาดนั้นครับ คุณทักษิณเขาใช้ชีวิตของเขาปกติ รู้ว่าไม่ชอบ แต่มันก็เกินไปแม้กระทั่งเขาจะตดจะขี้ จะเดินจะนั่งจะนอน จะไปนู่นไปนี่ เสือก เสือกไม่เข้าเรื่อง เขาจะทำอะไร อย่าไปเสือกครับ ให้มันรู้จักสิทธิ ส่วนบุคคล ความเท่าเทียม ลองจินตนาการดิ ถ้าคนที่เกลียดพิธาเกลียดธนาธร ไปโจมตี ไปห้ามไปทำนั่นทำนี่ มึงนะพิธามึงมาจังหวัดกูกูจะไปปล่อยลมรถมึงอะไรทำเนี้ยกูไม่ยอมมึงอย่ามาเหยียบแผ่นดินกู อย่างนี้มีแต่ความ อาฆาตพยาบาท มีแต่ความเกลียดชัง โดยที่ตัวเองไม่รู้เลยโอ้ยกูเป็นสลิมไปแล้วเหรอเนี่ย อธิบายความหมายของสลิมที่ชัดเจนนะครับ สลิมเนี่ย ในบัญญัติของคนเสื้อแดงหรือนักต่อสู้ประชาธิปไตยก็คือคนที่เกลียดทักษิณครับคือสลิม เราต่อสู้มา ตั้งแต่ถูกยึดอำนาจปีสี่เก้ามันจนถึงปัจจุบันเนี่ยไอ้ใครที่มันเกลียดทักษิณเขาเรียกสลิมหมด ทุกวันนี้มึงก็สลิมนะด้อมส้ม สลิมไม่ใช่บุคคลที่อวยสถาบัน อย่าดึงสถาบันมาเกี่ยวข้องเรื่องเกี่ยวกับการต่อสู้ทางการเมือง สลิมคือคนที่เกลียดทักษิณครับ ใครเห็นด้วยกดหนึ่งครับ สลิมคือคนที่เกลียดชังทักษิณ ด้อมส้มพวกมึงมาเกลียดทักษิณ มึงจะพบจุดจบไม่ต่างจากสลิม แรกๆมึงดูเหมือนจะมีคนมาชอบมารักมาก แต่มึงสะกดจิตตัวเองครับ อ๋อรอบหน้าเพื่อไทยแลนด์สไลด์ ทักษิณจบแล้ว เพื่อไทยแลนด์สไลด์แน่นอน เออไม่ใช่มันมันบอกว่าก้าวไกลแลนด์สไลด์แน่นอน จะมาลอกอะไรเพื่อไทยเขา ด้อมส้มจะมาลอกอะไรแลนด์สไลด์เขา จะบอกว่าคนนั้นคนนี้จะสูญพันธุ์ จะไม่มีใครรักทักษิณแล้ว เพราะเพื่อไทยตบัดสัตว์พนะ เกี่ยวอะไรวะ คือคือมึงคืออันดับหนึ่งของโลก คือมึงอยากได้มึงต้องการคนเดียวเหรอ นี่คือเรื่องที่ผมขับ ถูกมองว่า ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเกิดขึ้นตามอารมณ์และความรู้สึกของพวกตนเท่านั้น สรุปให้นะว่า สันดานแบบนี้ ขออนุญาตใช้คำว่าสันดานเพราะว่าด้อมส้มชอบคำว่าสันดานมากกว่าคำว่าไอ้หนู สันดานแบบนี้มึงสลิมครับ ฝากไปถึงสวด้วยไอ้พวกสูงวัยต่างๆอย่าออก action อย่าโชว์อย่าโชว์พลังช่วงท้าย ไม่มีประโยชน์ครับ เอาเวลาไปทำอะไรที่มันสร้างสรรค์เถอะท่าน ทุกวันนี้เขาก็มองท่านเป็นขยะ ไม่ไม่ได้ว่าเนี่ยนะ ทุกๆฝั่ง โจมตีคืน ไปดูด้อมส้มสิ ทุกวันนี้ อาจจะผ่อนการด่าสวลงมาแล้ว คนดีก็มี คนไม่ดีก็มี ไม่ได้ว่าทั้งหมดนะ เขาก็เกลียด อย่าทำให้เขาเกลียดมากไปกว่านี้ ประชาชนเขาจำครับ ประชาชนเขาจำว่าใครดีใครไม่ดี ส่วนผมก็จะพูดแดงๆอย่างนี้แหละ รับได้ก็รับรับไม่ได้ก็เรื่องของท่านนะครับ สูงวัยทั้งหลายแหละ ส่วนพวกด้อมส้ม อืม ไม่จำเป็นต้องมาเชียร์พี่หรอกครับ ไอ้หนู ไปอยู่ในที่ของตัวเอง ตอนนี้ ชาวบ้านเขากำลังดูอยู่ว่าใครมีผลงาน เขากำลังประเมินอยู่นะครับ อย่าใช้แต่ปากเห่าไปวันๆนะด้อมส้ม ตัวเองไม่มีผลงานอะไรนะ แล้วอย่ามาเสียดายทีหลัง ตอนนี้ไม่มีอะไรทำ วันๆโจมตีทักษิณอยู่ แรกๆ เขาอาจจะเห็นใจ แรกๆเขาอาจจะสงสารนะ แต่ปัจจุบันนี้เริ่มเห็นแล้วครับ คายส้ม กันเยอะแล้ว ไหนท่านใดในนี้คายส้มแล้วกดหนึ่งอีกทีหนึ่ง ท่านใดคายส้มแล้วขอสุดปังหน่อย ท่านใดที่เคยเป็นหลงคารมคิดว่าส้มมันช่วยแดง ท่านใดที่คิดว่าตัวเองเคยไปมองดูว่าเออมันก็เข้าท่า ใครที่ขายส้มแล้วขอสุดปังหน่อย ผมละคนหนึ่ง จะหนึ่งมาหรือจะสุดปังมาก็ได้ครับ ผมละคนหนึ่ง แม้กระทั่งตอนนี้ทีมงานผม ทีมงานผมทุกๆคนคนที่เคยคบกันมาผมบอกไปเลย มึงไม่คบกูกูเป็นแดงอยู่วันยังค่ำมึงจะไปคบส้มมึงไปแล้วมึงอย่ากลับมานะ มึงไปมึงไปอยู่กับสลิม กูจะยืนอยู่ความเป็นแดง กูจะต่อสู้อยู่ในเส้นทางนี้ ฝ่ายประชาธิปไตยของเราจะต่อสู้และยืนหยัด ฝ่ายฉวยโอกาส รอจังหวะเสียบรอไปก่อนนะไอ้หนู โอเคครับ วันนี้ไม่มีอะไรมาก เป็นกำลังใจให้ทุกท่าน เป็นกำลังใจให้นักต่อสู้ เช่นเดิมครับ ช่องเดิมทีวีเราฝากด้วยแล้วกันครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากประชาสัมพันธ์ คนเสื้อแดงจะอยู่ ที่นี่แล้วจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆเราไม่ได้ไปมองอดีตว่าใครเป็นแกนนำใครเป็นผู้ตาม ทุกคนมีสิทธิ์ ทุกคนมีสิทธิ์เลือก ทุกคนมีสิทธิ์ ศรัทธาทุกคนมีสิทธิ์ที่จะต่อสู้ เรายังต่อสู้ทุกลมหายใจความเป็นเสื้อแดงนักประชาธิปไตยเรายังคงครองความเป็นเสื้อแดงอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ โอเคนะครับขอบคุณรัฐบาลเศรษฐาที่สะบัดสัตว์ออกจากการร่วมรัฐบาล ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วคำว่าสะบัดสัตว์ เป็นผมไลฟ์สดพูดในเพจอาจารย์โชว์คนเสื้อแดงเป็นคนแรก ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่ยัง มารับชมรับฟังอาจารย์โชว์อยู่ ขอให้ทุกท่าน ยืนหยัดต่อสู้กับความเป็นจริง ยืนหยัดต่อสู้กับพวกชั่วๆไอ้พวกเด็กเมื่อวานซืน มึงจะทำอะไรมึงทำไปแต่อย่า ให้มันเกินไป เพราะพวกกู สู้มาก่อนมึง และพวกกู ไม่ใช่ขี้ข้าพวกมึงครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังวันนี้อาจารย์โชว์ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ